เต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้พี่น้องมาร่วมใส่บาตรกับพวกเรานะครับ
โอ้ เธอบน โอ้ เจอเตยมันของเนาะ
เรโจ้เนาะ
จ้ะ มาเปื้อนเจียง ต้องซาต้องบาย โอ้ย บอกไปเปื้อนนะ
โอ้ สดนะ
โน่นอะ พระดอยติด
บนชอบปูน
เอ๊ะ ตา คือเอาจมูกไปไงบ้าน
รับพรนะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
อาปาตื่นมาทุกมาตั้งแต่เช้าเลย อาปาจะบินมาแล้ว
โอ้ อันนี้หมอกลงเยอะนะพี่น้องนะครับ เมื่อวานมีลม วันนี้มีหมอก สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดเป็นกำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ